สวัสดีครับทีมงานเราก็ เดินทางมาที่ผักปลอดสารพิษสามร้อยสี่สิบห้าเมตร ครับวันนี้เรามาเที่ยวกันครับหลังจากที่ เราทำงานกัน โอ้นี่มีไดโนเสาร์เลยครับ นี่ครับบื้อ อาจารย์ที่ไทยแห่ มาที่ไทยแห่มา มามา ครับไหนเอาเดี๋ยวเด้อหนึ่งสอง เราที่นี่ นะครับทีมงานครับโอเค
ได้เหม็นเนี่ย
นี่ครับ เตียวโมเฮยแปลว่าอะไรเนี่ยลูกพี่เตียวโมเฮยแปลว่าอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยนะ นี่ ทางนี้ นี่นะ ภาษาเขมรเนี่ยนะ
ตรงมองเฮ้ย ตรง อีกตัวนี้
ไอ้แปลว่าตรงมงเฮยนะครับ
นี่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 
ฮะ
เจ๊
ไหนทางไหน
น่านางนุ่น เห็นบ่ดวง
เอาทายไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
มันจะมดเนี่ย
เอานั่งนั่ง ฮะ เซลฟี่ไง อ๋อลืมสต็อปครับผมเราก็มาถ่ายรูปกันนะครับช่วงเย็นๆ
เปิดปาก
เสียดายแต่ดอกทานตะวันมันเหี่ยว
ปากมันไม่รู้เรื่องดอกเออ
เฮ้ยทั้งนุ่นยังไม่เหี่ยว เนี่ยดอกทานตะวันนี่นั่น
นู่นนู่นหมุนติ้วเลย
ครับนี้เป็นที่ พักผ่อนนะครับนั่ง หย่อนใจ
เดี๋ยวจะรูปไปโชว์ภูมิดู
นี่ครับ
อยากมาใหญ่เลยนี่
ครับ
เอาจริง
<laughs> นี่ครับ Welcome นะครับตัวนี้แปลว่ามาเที่ยวนะครับ อ่าถ่ายตรงไหนมายี่ไทยแห่เดี๋ยวยี่ที่ส่งไลน์ไปภูมิ อ่าเออนี่ครับตรงนี้ก็มี นี่ครับผมนี่อ่า <laughs> นี่ครับโอเค เห็นนี่ครับ นี่ดอกทานตะวันสวยครับ
เอาไปตั้งไว้ทัด
นี่ครับผมสวยนะครับโอเคใช้ได้เลยครับ
เห็นเลยเลย รูปรอง
เนี่ยดอกไม้ก็งามครับ ตัวนี้เป็นกังหันด้วยนะครับฝั่งนู้นมีดอกไม้นะครับ เราจะไปดูทางสระฝั่งนู้นด้วยครับเป็นยังไงสระน่าจะเป็นสระใหญ่นิดนึงพูดยิน ครับผมนี่ครับบริเวณข้างๆก็สวยงามนะครับมีดอกไม้ถ่ายรูปกันเยอะแยะครับผม นี่กำลังจะออกดอกนะครับอีกประมาณเดือนนะครับก็น่าจะออกดอกเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ดูดอกโน่นดูดอกโน่น
ไปนั่งนู่นปะ
เออครับเดี๋ยวเราไปเซลฟี่ที่ดอกทานตะวันกันนะ นี่นะครับ มันก็มีนี่ครับสวยงามมาก ครับนะครับผม ทีมงานของเราก็มากันแค่นี้ครับ ผมเด็กๆก็มาถ่ายรูปกันครับ เดินตามสะพาน
รูดไม่ได้ปะ ได้ เนี่ยนะถ่ายใส่ต้นไม้นี่
อืม
นี่
<laughs> อะเธอ
ถ่ายไหม
ใครได้ย่างมาเธอ
ตรงไปปะ
ครับผมนี่ก็คือดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ครับสวยงามมาก ในช่วงยามเย็นนะครับเราอย่าลืม ทางไป สังขะนะครับถ้ามาจากลำดวนก็ไปสังขะนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับจะเห็น นี่ครับ
นี่ยายนั่นขึ้นสูงอยู่เลยตกเยอะ
นะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับสวยยามเย็น
มาตอนค่ำ
สีม่วง
เนาะ ต้องมาตอนค่ำคือเจ้าบ้านน่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
กลางวันมีใครก็มาดอก
กลางวันมันก็ร้อนแหละครับนี่ก็พอมาอายุซ้ำนี่แหละมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับ
ถ้าก็เปิดน้ำมันไงไปได้
นี่เราก็จะมาดู ดอกทานตะวันว่าไม่งามตัวเนี้ย
นี่พักกัน
โอ้กำลังบานเลยว่ะ ครับ
เงินเน็ตอะไรมาเหม็น
สวยมากครับผม
ของมึงเหม็นมาพี่ มันว่าหลายนี่นอนนะกอบมึงก็ใส่แล้วก็ไปไหวบ่
ฮะ
มันเบิดว่าหลายดินอนลงทุนทำอยู่ บ่บ่ได้ขายพร้อมดอกมัน
ว้าย บูยเอามามาถ่ายดอกทานตะวันดูมันก้มโอ้มันก้มหนีแสงนี่ว่ะ
สีแสง
ครับงามอยู่นะ
เม็ด
นะมาที่ไทยฮะนี่นี่หันมาทางนี้
ไหนทางไหน
นี่หันมาทางนี้
ถ่ายไปยาว
หันหา เออยังงามไม่เลยเนี่ยมาเจ้าไปยืนตรงนั้น
ดูเขาปลาไปอ่ะ
อ๋อไม่ต้องเข่าก็ได้ เอาหนาใส่ทานตะวันเดินกันนะ บื้อ <laughs> แม่เนี่ย <laughs> นี่ครับอย่างเท่ครับผม เนี่ย
เนี่ยส่งให้ผม
ครับผมครับ
ไอ้ดูน้ำกี่เลย
ดอกทานตะวันที่เขาปลูกไว้ครับสวยงามมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่สีขอสังขะนะครับก็มาเที่ยวกันได้ ช่วงเย็นๆนะครับ
โอ้ยทางนี้ยังไง
ต้นเล็กๆก็มีครับนี่สวยมากครับ นี่ครับ
ปีแต่ก่อน
นี่ดอก
ครับผม
ดอกไม้เขาเหี้ย
<laughs>
เนี่ย
ดอกงามจังนะฮะ
ก็มันคือได้ระดับดีแต่
เขาเขาปลูกไล่ระดับเอาเลย
อืม แม่นนี่
เออสวยงามมากนะครับนี่โอ
บอ้ มันคือได้ระดับต่ำ
โคตรสวยเลยว่ะเนี่ยมาดูเนี่ยมาถ่ายแล้วเนี่ยนะ
เพชรมันได้ระดับอย่างดีเลย
ฮิต ถ่ายนี่ยังดีเหรอ นี่ครับ
เนี่ยมันได้ระดับดีจนนั่นน่ะ
สวยงามมากครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ครับผมนี่ก็เป็นดอก
เก็บจากดอกแนบหูมันได้นี่
สีเหลืองนะครับ
นั่นอะไรนะกรอบเดินไปดูไป
สวยงามมากนะครับผมสวยจริง
เด็ดจากดอกมาเด็ดหัวมันได้
<laughs>
เน็บหู จับ
นี่ครับผม สวยนะครับใครๆมาเที่ยวก็นี่ครับช่วงนี้ช่วงเย็นนะครับดอกทานตะวันก้มก้มหัวลงนะครับก็เลยไม่ค่อยต้องมาตอนเช้านะครับจะสวยมาก
ทางไหน
นี่ครับน้ำใสมากครับตรงนี้
ทางนู้น เข้านู่นบ่ บ่
มันก็ปลูกอะไรนู่น
ไปนี่นี่มา
นี่เด้เห็นโค้งโค้งไปดูดิมันคืออะไร
เจ๊โต๊ะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ไปถ่ายตรงบันไดเลยนั่น
เอาเดี๋ยวค่อยไปกรงนู้น
นี่ครับ ทีมงานเราก็มาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ทานตะวัน
ไปดูเดี๋ยว ที่ปากก็มีมือ ไปบอกครับ ไม่ เนอะ
สวยไหมครับทางนู้นก็สวยมากนะครับก็ทีมงานเราก็มาเที่ยวกันนะครับถือว่าสวย
ไปนู่นไป นี่เขามีกล่องยังดีที่เจ้า โอ้นี่เดนี่นี่
อืม
นี่นี่ยังไม่ได้นั่งอยู่โต๊ะ เนี่ยเนี่ย
อ่าครับ <laughs> ทานตะวันบานนะครับณสังขะนี่
ตอนนู้นเลยกู เงาคือบ่คือบ่ไอ้
นี่ครับเราก็
ได้ตู้พ่อเมื่อกี้
มีตู้ไปรษณีย์ด้วยเห็นไหม สวยจริงครับสวยจริงนี่ครับ บานนะครับผม นี่ดอกไม้กำลังเบ่งบานเลยครับเพื่อนนี่ครับผม เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเย็นๆนะครับ อันนี้เป็นซุ้มนะครับ Welcome to Thailand นี่ครับเป็นซุ้มที่เขาจัดไว้ให้ถ่ายรูปกันนะครับในความสวยงาม ห้อยผ้าลากสีไว้อิมลองตองเน่งนะครับ
มันไม่ตกเป็นรอบ
ครับผม ถือเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับครับผมนี่ก็เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับดอกสีชมพูม่วงเนี่ยมีจักรยานด้วยนี่ เย็นสบาย นี่ได้ไหมนี่ก็มาทำเป็นโต๊ะอย่างดีเลย
หญ้านี่หลายหลายเนาะ
ฮะ
นี่
เนี่ยดอก กับฝั่งนู้นเป็นดอกทานตะวันนะครับที่เขาปลูกให้นักท่องเที่ยวนะครับมา ถ่ายรูปนะครับมาเซลฟี่กันนะครับ สังเกีย
สังเกีย
คือแปลว่าอะไรนะ
สังฆะสังเกียภาษาเขมรก็เรียกสังเกีย
สังฆะบ่
เออถ้าเล่ากับสังฆะ
อ๋อสังเกียแปลว่าสังขะนะครับ
แต่อยากดูอ่านออกเป็น
ครับ อืมครับสังเกีย สังฆะสังเกีย <laughs> ครับผมนี่ อ่าสังเกียครับ
คนไทยก็ไม่ได้ คนนั่งก็นั่งจน ช่องแถวแห่งเบิด
<laughs> นี่ครับ ไม้นี่เลี้ยงป่าพร้อมด้วยนี่ โอ้
โอ้น้ำเออเจาะ
หนองใหญ่ครับ เอานกแล้วก็ตัวใหญ่ถึงขาวอุกโลกนี่เฮ้ยมันของปลอมของจริงอ่ะ
บอกเขาเจาะคือออกคอย ฮะของจริง ของเว้ย นกขาวน่ะ ฮะมันเจาะหน้าอะไรมันคือออกคอยเนี่ย
น่ะสอง
ของปลอมของจริงนี่กอบ
ไปดูดูของของของจริงอ่ะ
ของจริงของจริง เฮ้ยของจริงเอ้า นกเป็ดเนี่ย นกกระยาง นกเป็ด
กระยาง
นกเป็ดกับของจริงเหรอ
ครับ นกเป็ดเต็มหนองเลยครับป๊าดเป็นร้อยเลยนู่นกลางหนอง อุ้ยโซลาร์เซลล์นะเออไม่ใช่โซลาร์เซลล์นี่น้ำบาดาลนะครับ ปล่อยน้ำบาดาลเข้า สระนะครับนี่ โอ้ไหลตลอดนะครับเนี่ยเสียบไฟ นะครับ หน้าสี่หน้าห้านะครับเจาะหน้าห้าเข้าไป ไม่ไฟมันเข้าหน่อยใช่ไหมตู้ตู้ control นะครับ มันก็ไหลคอยเลยครับหนองนี้ใหญ่นะครับนี่เบ้อเร่อเลยครับโอ้โห ทำเลใหญ่ดีนะบริเวณตอนเย็นๆนะครับมาเดินเล่นนะครับยามเย็นอากาศดีๆนะครับช่วงนี้ อยู่สังขะนะครับก่อนถึงสังขะถ้ามาเส้นลำดวนสุรินทร์ลำดวนนะครับอยู่ก่อนถึงสังขะนะครับ ครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้เนาะ ครับเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ สวยงามมากนะครับ ครับหนองก็ใหญ่ครับผม ครับ ดำหน่อยนะครับเพราะว่า ผม มาไถนานะครับ นี่ครับมาขุดสระเลี้ยงปลาที่บ้านนะครับ ผมหมดแล้วครับผมหล่น ครับผม ธงชาติไทย นี่ มีโบกมือ bye bye ครับผมเนี่ยครับทีมงานเรานะครับ ทีมงานที่ออกจากป่า ทีมงาน <laughs> ทีมงานมาจากป่าครับมาเที่ยวกัน ครับอ่าโอ้โหนี่ครับมีที่นั่งด้วยครับนี่ เจ๋งเลยครับนี่โอ้โหดอกทานตะวัน สวยงามมากครับครับสวยจริงครับ อืมครับผมก็เป็นดอกทานตะวันที่บานสะพรั่งในหน้านี้นะครับ ครับสวยงามมากครับผม
อยู่ได้กลางกลาง
ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ได้ยัง
เห็นดูครับดอกเบลอเลยครับ ครับผม อืม มันแบบบ่ล่ะ
เอาไม่เลย
ครับผมนี่ครับ สวยครับมีนี่ด้วยครับผมนี่อ๋อมีกังหันลมด้วยครับนี่นี่ครับลมเย็นๆเบาๆนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ พวกเราก็มาเที่ยว ผ่อนคลายนะครับ ครับทีมงานเรามีคนเขาก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับมาถ่ายรูปแล้วก็ มาเซลฟี่นะครับช่วงเย็นๆหลังจากเลิกงานนะครับอ่า ครับ เซลฟี่นะครับตรงนั้นมีบันไดให้คนขึ้นไปถ่ายด้วยครับ อ่าถือว่าโอเคเลยครับสวยงามครับครับตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับที่น่าสนใจในการถ่ายรูปช่วงเย็นมากเลยครับ อืมสวยนะครับ อันนี้เป็นดึงๆครับ ลองเด้งดูดิลาเด้งดิได้เด้งได้ปะฮะ เนี่ย
นู่นน่ะ
ตกน้ำซะละ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ครับหลังจากที่เราขนดินกันมาทั้งวันทั้งคืนนะครับ เมื่อยครับ <laughs> มือแมคโครครับมือแมคโคร นี่ครับ ครับนี่ครับ
เอามันคือหันไปไง
ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับสำหรับ การถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ